สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับใครที่หลงเข้ามาดูแล้วยังไม่กด Subscribe นะครับผมก็รบกวนกระทืบ Subscribe ให้ผมหน่อยละกันนะครับและก็คลิปนี้ครับเรียกว่าดำเนินมาถึง EP ที่ 20 แล้วสำหรับการลุย ranking ตอนเที่ยงคืนครับไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอคุณผู้ชมที่กำลังจะดักผมอยู่หรือเปล่านะครับและก็ rank ตอนนี้ครับต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ EP ที่ 19 ครับอยู่ที่ 1123 นะครับไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะเจอของหนักหรือของเบาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจัดไปเลยดีกว่าสำหรับการลุย ranking วันนี้นะครับผมแล้วก็มาฮะกดเลยดีกว่านะครับเลิกงามยามดีเที่ยงคืนแบบนี้ครับเราจะมาเจอกันทุกวันนะครับถ้าผมมาเล่นจัดไปครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะเจอใครนะครับเอ๊ะทำไมมันนานจังวะวันนี้ ปกติเนี่ยเจอแล้วนะ เอ๊ะยังหมุนอยู่เลยครับ หรือว่า จะมีโอเคครับเจอแล้วนะครับผมอัปเดตได้ด้วยขอเจอคนที่ดักผมได้ไหม อยากเล่นเฮ้ยใครเนี่ยคุณปองเหรอ45ไทยแลนด์ครับ 1,002 แต้ม โอ้ยผมลืมจัดตัวคุณผู้ชมเดี๋ยวขอจัดแป๊บนึงนะ ออกก่อนเลยครับปรับเป็นกลางรุกนะครับ วิเอร่าต้องมาแล้วอย่างนี้วิเอร่าตอเรสก่อนวิเอร่า ผมลืมจัดตัวนะมาฮะ ก็ประมาณนี้เสื้อโอเคครับได้เล่นในบ้านนะวันนี้จ้าสเตเดียมแน่นอนทีมเขาครับเอ้ย ทีมเขา carry over เอ้ยไม่ใช่ carry over อะไรอะ carry over เยอะมากนะครับแต่ก็ไม่ประมาท ฮาแลนด์ด้วยนะครับหน้าเป้าจัดไป นะครับเบอร์กิลฟันไดที่ผมเห็นเมื่อกี้ซอนปีกซ้ายนะครับ ปีกขวาซาร่าปะถ้าจำไม่ผิดนะ มาครับวันนี้ไม่ประมาทนะเจอทีมแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสตึงเยอะมากนะครับแรงแบบนี้โอกาสตึงโอเคครับจ้าสเตเดียมเหมือนเดิมอาร์เซนอลพบกับชลบุรี FC จัดมาบรรยายโดยทีเล็กคนเดิมจ้าดครับผม มา เบคแฮมครับยังไงแล้วโยนก่อนเลยครับจังหวะนี้ตอเรสโอ้โหติดครับแล้วเบคแฮมหม่งครับคาร์ลอส เปิดมายังไงยังติดครับตอนนี้แล้วหม่งอีกคาร์ลอส ตบมาเมสซี่ขอยิงโอ้โหมีเอี่ยวติด dipping shot ปะเมื่อกี้ถ้าน่าจะติดนะ dipping shot เมื่อกี้ครับ เอาละเป็น corner kick ครับเจอราร์ดครับ แล้วยังไงครับวางไปแล้วขึ้นโหม่งโอ้โหได้คาฟูตบมาคาร์ลอสหักแล้วคาร์ลอสง้างอีก เป็นการ connection กันระหว่างคาฟูกับคาร์ลอสนะครับสองแบ็กทีมชาติบราซิลครับ แล้วเป็นลูกตั้งเตะของอลิสันเบเกอร์ฮะ แล้วยังไงครับ ยังเปิดไปครับแฟรงกี้ยอง แล้วไปที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ ซาร่า แล้วยังไงครับ KDB ครับลงมาล้วงบอล แล้วมาที่บรูโน่จ่ายไปครับซอนฮึงมินโอ้กระชากหลุดครับอย่างนี้แล้วเปิดไซก้อยมาแล้วอู้หู หวาดเสียวครับฮาแลนด์แล้วคาฟูฮะ แล้วยังไงครับจังหวะนี้มีการฟาวขึ้นครับน่าจะเป็นจังหวะของคาฟูนะครับที่จ่ายบอลออกมาครับ นั่นแหละครับผมเป็นฟาวที่อาร์เซนอลได้ฟาวนะ ปีเตอร์เช็คครับ สาดบอมขึ้นไปฮะ รุมนิเก้ได้ไหมฮะไม่ได้ครับติด KDB แล้วแฟรงกี้ครับตวัดมาฮาแลนด์ซาร่าเบิ้ลฮาแลนด์เออร์ริงเฮาฮาแลนด์ยิง ถือว่ากำลังดีนะครับซอนฮึงมิน ตบกลับมาบรูโน่มาที่แฟรงกี้ซัดโอ้โห ใส่ก้อยออกไปเฉยเลยนะจังหวะนี้เรียกว่าชลบุรีครับ ทำได้ดีมากนะครับ มาเช็ค แล้วรูมานิเก้ครับพักบอลไม่ได้เลยนะครับเมสซี่รอครับเบคแฮม จ่ายมาเฟอร์โนตอเรสครับจะพลิกโอ้โหติด VVD ฮะแล้วตอเรสครับยังได้ฮะคาร์ลอสเมสซี่ยังไงฮะมาที่วิเอร่าเดวิดเบคแฮม วิเอร่าอีกครั้งหนึ่ง เมสซี่เห็นช่องเบคแฮมมาแล้วตบ โอ้โหยิงหรือเยี่ยวครับเดวิดเบคแฮมโอ้โหจังหวะนี้แล้วยังได้ครับ อาร์เซนอลครับ กลับมาครองบอลฮะแล้วจ่ายติดครับ ออกข้างไปนะครับผมตอนนี้ก็เวลา26นาทีเข้าไปแล้วนะครับเกือบๆอีก4นาทีครึ่งชั่วโมงครับ แล้วคาร์ลอสครับ เมสซี่ มาที่วิเอร่าครับถ่ายบอลมาเจอราร์ดยะโอ้ ไม่ได้ฮะ แล้วเจอราร์ดยังกลับมาแก้ตัวได้ครับ อยู่ที่เมสซี่บอกขอปั่น ถือว่ายังเบาไปนะครับจังหวะนี้ อลิซอนครับ เขี่ยขึ้นมา แล้วบรูโน่ไม่ใช่ครับเป็นซอนฮึงมิน KDB ตบมาเออร์ลิงเฮาฮาแลนด์ ยังได้ครับบรูโน่ มาที่อเล็กซานโดรครับ ซานโดรไปบรูโน่ครับ KDB ตบมาซาร่าหลุดเดียว แล้วโดนใครครับอย่างนี้ แล้วโอ้โหซาร่ายิงออกไปครับเหลือเชื่อฮะจังหวะนี้ แล้วเป็นเกมของอาร์เซนอลหรือเปล่าครับยังไม่ได้ครับวิเอร่า เบคแฮม ตอเรสครับ แล้วแทงมารูมินิเก้บอก ยกบอลด้วยเท้าซ้ายครับ นี่ฮะจุดเด่นของรูมินิเก้ครับได้ทั้งซ้ายและขวาครับออกนำไปแล้วครับ1-0ครับ อาร์เซนอลครับนำทางด้านของฉลามชลครับชลบุรี FC ครับ แล้วปูโยมงเสยมาเข้ามือปีเตอร์เช็คครับ แล้วขว้างไปที่โซแคมเบล เบคแฮมสายสุดครับคาร์ลอสเติมขึ้นมา ตอเรส เมสซี่พยายามจะเบิ้ลไวครับแล้วจ่ายมา ติดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับใส่ก้อยบรูโน่ KDB แล้วซอนฮึงมินครับได้สวนมาฮะฮาแลนด์หลุดอีกแล้วครับแล้ว แคมเบลมาซ้อนได้ทันครับปูโยสาดบอมขึ้นมาครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับอาร์เซนอลครับเป็นฝ่ายที่ออกนำอยู่1-0ครับนี่ฮะ 5-4-2-1 ครับเซฟ1แล้วก็3นะครับผม จัดไปครับสำหรับครึ่งหลังครับ ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนเกมหรือว่าเปลี่ยนตัวอะไรนะครับสำหรับฝั่งของชลบุรี FC ครับ เดี๋ยวมาติดตามกันที่ครึ่งหลังต่อครับ จังหวะนี้พัก10ไม่ใช่จังหวะนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจ จัดไปครับครึ่งหลังครับกำลังจะเริ่มครับ เอ็มบัปเป้ แล้วมาที่ KDB ครับ ไปที่ซอน มีการเปลี่ยนนะครับเป็นเอ็มบัปเป้ตัวนี้ ผมเพิ่งหล่อนมาเมื่อคืนนะเมื่อวานนะครับยิงไป2เม็ดแล้วโยนครับรุมออกมา ติดอลิซอนเบเกอร์ครับบรูโน่ KDB ซอนฮึงมินแล้วตบกลับมาเอ็มบัปเป้นี่ฮะเอ็มบัปเป้ตัวจี๊ดครับซาร่าไม่ได้ฮะ บอลอยู่ที่คาฟู เจอราร์ดครับ เมสซี่ ตบกลับมาก็ยังติดมาไทเดลิกครับ KDB บรูโน่ ซอนฮึงมิน ซอนยังไงครับกระชากขึ้นมาแล้วโอกาสยิง เซฟไว้ได้นะสำหรับปีเตอร์เช็คครับ เอาเรื่องครับ ไปขวาสุดครับคาฟู จ่ายมาที่สตีเวนเจอราร์ดครับตบเข้ากลางมาวิเอรา แล้วยังจ่ายติดครับซาร่าครับซาร่าหลุดแทงมาเอ็มบัปเป้หลุดนี้ได้ดวลเดี่ยวครับเช็คออกมายิงติดเซฟครับแล้วยังไงซอน โอ้โหเรียบร้อยครับ ฉลามชนครับตีเสมอได้แล้วนะครับ1-1ครับจาก นักเตะเอเชียของเราครับซอนฮึงมินครับเรียกว่าซัดด้วยซ้ายซ้ำเข้าไปนะครับตอนนี้ครับ1-1ครับนาทีที่61ครับ แล้วมาที่ตอเรสครับในเกมมันต่อแล้วแทงมาติด VVD แล้วโอเคครับรุมขอยิง ยังเซฟไว้ได้ครับสำหรับอลิซอนเบเกอร์นะครับผม แล้วจังหวะนี้ครับจะเป็นเตะมุมครับเจอราร์ดครับเปลี่ยนเป็นทางด้านของเบคแฮมครับ ลงมาครับจะได้รู้ว่าฤทธิ์ของเบคแฮมเนี่ยมันแม่นขนาดไหนครับปรับองศานิดนึงครับแล้วโยนจังหวะนี้เวร่าขึ้นโอ้โหชนคานครับแล้วเมสซี่ โอ้โหโหม่งคืนประตูเฉยครับ เรียกว่าเกือบได้โอกาสครับขึ้นนำฮะ แล้วเอ็มบัปเป้พักบอลมาฮะกำลังเฟี้ยวครับตอนนี้เปรี้ยวมากครับเอ็มบัปเป้อย่างไวครับดูสิ แล้ว ไม่ฟาวว่าจังหวะนี้เบคแฮมจ่ายติดคาร์ลอสเอ็มบัปเป้นอนอยู่ครับจังหวะนี้ยังเล่นต่อยังไงฮะแล้วเป็นเกมสวนกลับครับโอ้โห น่าจะมีดราม่าครับสำหรับจังหวะนี้นะฮะแล้วถือว่าได้คืนไปครับชลบุรี แล้วมาที่โอ้โหเอ็มบัปเป้ลุกขึ้นไวมากครับ แล้วอาร์เซนอลครับกลับมาครองบอลได้ครับขวาสุดครับคาฟู เจอราร์ดครับ เมสซี่เบิ้ลมาที่วิเอร่าครับเบิ้ลอีกทีหนึ่งตอเรส รูมินิเก้เห็นเมสซี่ติดมาไทเดลิกครับ แล้วโยนมาซอนฮึงมิน ซอนบอกขอโอ้โหคาฟูครับ ยังได้ฮะฝั่งอาร์เซนอลครับทำเกมบุกขึ้นมาครับเจอราร์ด เมสซี่ รูมินิเก้มาที่ตอเรสครับยังไงตอเรสตบคืนมาที่เบคแฮมครับเบคแฮมซ้ายเติมครับคาร์ลอสขึ้นมาแล้วปาดมาตอเรสถึงบอลแล้วจิ้มโอ้โห นี่แหละครับจังหวะเพชฌฆาตของตอเรสครับจิ้มเฉยๆครับเท้าซ้าย พลิกขึ้นนำอีกครั้งครับ2-1ครับนาทีที่82ครับ KDB มาที่ซอนฮึงมินครับ แล้วยังไงฮะตบเข้ามารูมินิเก้เห็นแล้วจ่ายมาตอเรสครับตอเรสไปที่เจอราร์ด แล้วล้มลงไปครับเมสซี่โอ้โหไม่ได้แล้วเจอราร์ดยังได้ฮะรูมินิเก้อยู่หน้ากรอบแล้วซัดโอ้โห ขึ้นนำห่างเป็น2ประตูครับจังหวะนี้รูมินิเก้ครับ ยิงบริเวณหัวกะโหลกนะครับนอกกรอบ18หลาครับ 3-1 ครับอาร์เซนอลครับขึ้นนำฉลามชลครับแล้วโยนมา ติดครับคาฟู วิเอร่าไปที่เจอราร์ดครับ รูมินิเก้ ตอเรส โอ้โหแล้วติด VVD ครับเป็นเกมสวนกลับครับเอ็มบัปเป้ ซอนฮึงมิน แล้วยกมาซาร่าไม่ถึงครับวิเอร่าตบกลับมาเบคแฮม จ่ายมาที่ตอเรสครับแล้วเคลียร์มารุมแล้วติดมาไทลิกแล้วก็เป่าจบเกมครับ เป็นนั้นว่าอาร์เซนอลครับเรียกว่าชนะฉลามชลไป3-1ครับแล้วก็นี่ครับสถิตินะครับ18 5 4 เซฟ3แล้วก็เซฟไป5นะครับผมไม่รู้ว่าเรตติ้งจะได้ใครครับ สำหรับนักเตะอาร์เซนอลครับเป็นรูมินิเก้นะครับ 7.5 ฝั่งนี้จะเป็นซอนฮุงมินนะครับ 6.5 ครับ เอาเรื่องอยู่นะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าแต้มจะเพิ่มเท่าไหร่นะ ก็แต้มครับเพิ่มไป 8 แต้มนะครับเพิ่มไป 8 แต้มสำหรับวันนี้ก็เรียกว่าหืดจับอยู่นะสำหรับครึ่งแรกนะครับผมไม่รู้ว่าตอนแรกก็ตึงนะแต่ทีมเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น carry over เยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ฟังอยู่ถึงตอนนี้ครับแล้วยังดักผมไม่เจอผมเชื่อว่าต้องมีสักวันครับที่เราจะเจอกัน นะครับก็อย่าท้อกดมาครับเที่ยงคืนเกมเดียวเองนะครับเผื่อเราจะเจอกันแล้วก็ผมอยากเล่นมากๆเลยนะครับผมที่ LC จัดไปครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ